สวัสดีครับ ทักทาย FC นะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับช่วงนี้ก็จะเห็นคลิปบ่อยๆนะครับอยู่ในรถนะครับ <laughs> ก็ติดภารกิจนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับมาแนะนำข้อมูลเหรียญได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ผมจะให้ดูเหรียญที่มี FC ส่งรูปมาสอบถามนะครับ ส่งเป็นคลิปมา แล้วก็ตกลงซื้อขายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเหรียญจริงมาถึงจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ให้ดูคลิปที่ FC ส่งมาให้ดูก่อนนะครับ เป็นเหรียญ1บาทเหรียญนี้นะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 จนถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญ1บาทในคลิปเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ผิดพลาดยังไงก็คือลักษณะของเหรียญจะเป็นลักษณะของการปั๊มเบี้ยวนะครับ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเบี้ยวบนเบี้ยวล่างได้หมดนะครับ หรือว่าเขาจะเรียก ศัพท์คำศัพท์ในกลุ่มนักสะสมเขาจะเรียกว่าเหรียญ off center นะครับ เหรียญแบบนี้ก็มีการพบเจอกันเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยบ่อยมากนะครับ ปีที่แล้วผมเคยได้มา1เหรียญ มี FC จากกรุงเทพส่งมาขาย1เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เหรียญที่เคยได้มาก็เป็นปีพ.ศ. 2563 เช่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะเจอบ่อยในปี 63 นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1บาท เหรียญ5บาทนะครับ คือเหรียญที่ผมรับซื้อลักษณะจุดสังเกตมันจะแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพศผลิตน้อย หรือว่าจะเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ก็ใครที่เป็นมือใหม่ ก็อยากให้ลองศึกษาทีละเหรียญก็ได้นะครับ ศึกษาทำความเข้าใจทีละเหรียญทีละชนิดนะครับ แล้วเราก็ ไปค้นหานะครับ ค้นหาจากเหรียญที่ผ่านมือมา เหรียญที่ผ่านมือเรามาในชีวิตประจำวันนะครับ คือต้นทุนในการหาเหรียญมาขายมีไม่เยอะนะครับ ต้นทุนจริงๆก็คือความรู้ ที่เป็นจริงนะครับ ความรู้และข้อมูลที่เป็นจริง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้จริง ก็มีโอกาสเจอได้จริงๆนะครับ ส่งมาขายได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวรอรับชมคลิปเหรียญจริง เดี๋ยวผมไลฟ์สดแล้วกันนะครับ ถ้าได้เหรียญนี้มาเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูนะครับว่า เพจผมรับซื้อจริงๆ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ